สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การใช้ AI นะครับมาประยุกต์ในการจัดการเรียนรู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบทนำนะครับ เรามาดูกันก่อนว่า AI เนี่ยคืออะไรนะครับ นะครับ ในหัวข้อนี้นะครับคือการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์นะครับว่า AI นะครับในการจัดการเรียนรู้นะครับว่าคุณครูเราจะนำ AI นะครับมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันตรงนี้ก่อนนะครับว่า ประเทศไทยของเรานะครับได้สร้างนะครับ นโยบายนะครับได้กำหนดนโยบายนะครับแผนการดำเนินการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาตินะครับเพื่อพัฒนาประเทศนะครับ ตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2570 นะครับ ปีนี้ก็ 2568 เนาะก็ใช้มาแล้วประมาณ 3 ปีนะครับ แต่การศึกษาเพิ่งมาใช้ได้ปี 2 ปีนี้นะครับ ก็จะมีแผนนะครับตามยุทธศาสตร์ต่างๆนะครับ นะมีทั้ง 5 ยุทธศาสตร์นะครับ เดี๋ยวท่านลองไปศึกษาดูเองนะครับ ว่า ทิศทางการใช้ AI นะครับในด้านการจัดการเรียนรู้ก็จะมีนะครับ ทางสพฐเรานะครับ ก็ได้ดำเนินการนะครับจัดอบรมออนไลน์นะครับ ทุกเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต2ของเรานะครับ ก็ได้มีการ จัดการอบรมนะครับเกี่ยวกับ AI นะครับ มาเยอะแยะมากมายนะครับ หลายเรื่องนะครับ หลายเนื้อหานะครับที่ผ่านมานี้นะครับ อ่ะดูนะครับ ตอนนี้การขับเคลื่อนนะครับของสพฐของเรานะครับ ก็จะมีการทำ MOU กับ หน่วยงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google นะครับ Microsoft นะครับที่ดำเนินการอบรมที่ผ่านมานี่นะครับ แล้วก็จะมีการสร้างคู่มืออะไรต่างๆนะครับ ในการอบรมแล้วก็ผลักดันให้ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้พัฒนานะครับ บุคลากรนะครับ แล้วก็คุณครูแล้วก็ ผู้บริหารนะครับ ในการใช้ AI ในการ มาประยุกต์ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนรู้การบริหารงานนะครับของโรงเรียนนะครับ ก็อันนี้จะเป็นผังนะครับผังของ การขับเคลื่อนนะครับ AI ของสพฐของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะให้นักเรียนนะครับใช้ AI นะครับ หรือว่าคุณครูจะใช้ AI ในการ บริหารจัดการชั้นเรียนหรือว่าสร้างผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับ โดยใช้ AI นำมาประยุกต์ใช้นะครับ เราจะต้องมีเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันนะภูมิคุ้มกันก่อนนะครับทักษะดิจิตอลนะครับ ทั้ง 5 ทักษะตรงนี้นะครับ เป็นเกราะ คุ้มกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านที่1นะครับ ด้านอัตลักษณ์ดิจิตอลนะครับ จะต้องมีการแทรกองค์ความรู้เกี่ยวกับการยืนยันตัวตนอะไรต่างๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็การใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมนะครับ ก็ใช้เทคโนโลยีให้ถูกที่ถูกทางนะครับ แล้วก็การจัดการความปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เรื่องรหัสอะไรต่างๆเนาะรู้เท่าทันดิจิตอลนะครับช่วงนี้กำลังฮิตเลยสแกมเมอร์นะครับ เราต้องมีภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนด้วยนะครับเรื่องสแกมเมอร์แล้วก็อันสุดท้ายการ สื่อสารดิจิทัลนะครับ ซึ่ง หัวข้อนี้นะครับ ก็จะมีคู่มือให้นะครับ ท่านสามารถโหลดได้นะครับในหน้าเว็บนี้นะครับ ก็จะเป็นคู่มือของ EDC นะครับ ซึ่งเราได้รับการพัฒนานะครับในด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์มานะครับ ก็จะมาเผยแพร่ให้กับทุกท่านนะครับ สามารถนำไปประกอบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนได้นะครับมาดูกันก่อนนะครับ อันนี้สมัยก่อน 5 ปีที่แล้วนะครับ มีการใช้ AI นะ AI ในการอ่านข่าวนะครับ AI Robot นะครับ ในนี้ผู้ประกาศข่าวนะครับของ The Standard ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับของช่อง 22 เนาะช่องNation นะครับAI Report นะครับมีอยู่นะครับนะหรือว่าที่ห้องเรียนที่ประเทศจีนเนี่ยอันนี้น่าจะประเทศจีนครับใช้ AI ในการจับพฤติกรรมของนักเรียนนะครับ ในการเรียนรู้นะครับตรงนี้นอนหลับก็อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมแดงๆตรงนี้นะครับ <laughs> อาจจะโดนหักคะแนนอะไรประมาณนี้ ที่ไทยเราก็ใช้นะในการเช็คชื่อเด็กมาเรียนหนังสือนะครับ ก็มีอย่างแพร่หลายแล้วครับตรงนี้นะครับอันนี้จะให้ทุกท่านดูนะครับ สไลด์สีดำๆแบบนี้นะนี่หนึ่งสไลด์สองสามสไลด์สี่สไลด์ห้าสไลด์หกสไลด์เจ็ดสไลด์นะครับเจ็ดสไลด์ตรงนี้เนี่ยนะครับ ใช้เวลาในการทำนะครับ ประมาณไม่ถึงนาทีนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับป้อนหัวข้อเข้าไปนะครับ ใช้ AI ในการสร้างสไลด์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวหัวข้อต่อไปก็จะมีการพาทุกท่านนะครับทำสไลด์นะครับ โดยใช้ AI นะครับ ไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ท่านก็ได้สไลด์ในการจัดการเรียนรู้ได้นะครับนะอันนี้ก็คือเอามาเป็นตัวอย่างให้ท่านดูนะครับเอามาดูหลักการทำงานของ AI นะครับ AI ก็ถือว่าเป็นหุ่นยนต์เนาะปัญญาประดิษฐ์นะครับตัวหนึ่งนะครับ ต้องเกิดการเรียนรู้นะครับ เกิดการเรียนรู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์นะครับ มีการวิเคราะห์อะไรต่างๆ อาจจะมีเบลอบ้างนะไอ้มีเบลอบ้างนะครับ บางทีเรา gen ออกมานะครับ ข้อมูลอาจจะไม่ตรงนะครับ ข้อมูลอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ ก็ให้เวลาเนาะให้เวลาแล้วก็ลอง refresh เราลอง gen ใหม่นะครับ ต้องตรวจสอบนะต้องตรวจสอบก่อนนะครับ อย่าไปเชื่อ AI ให้มากนะครับ เราต้องมีการคิดวิเคราะห์นะครับ ว่าเอออันไหนจริงไม่จริงนะครับมาดูตรงนี้นะครับ เป็นการเรียนรู้ของเครื่องมือAI นะครับ เปรียบเสมือนกับเด็กเล็กๆนะครับ ชี้แม่ชี้ตรงนี้นะครับ เรียกว่าพ่อเนาะไปเจอเมลอนตรงนี้ก็เรียกว่าพ่อเหมือนกันนะครับ ไปเจอสาวเสิร์ฟตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าพ่อนะครับ เจอบอลลูนตรงนี้ก็เรียกว่าพ่อนะคือการเรียนรู้จดจำนะเรียนรู้และปรับตัวแล้วก็มีการคิดวิเคราะห์ตัดใจแล้วก็ทำงานโดยอัตโนมัตินะอันนี้คือหลักการของ AI นะครับ ปัญญาประดิษฐ์นะครับความแตกต่าง AI กับ Gen AI นะครับ AI ก็จะเป็นการคิดวิเคราะห์นะครับ การตัดสินใจนะครับได้ข้อมูลมาแล้วก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ส่วน generative AI นะครับ ก็เป็นการสร้างนะใช้ AI ในการสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมานะครับเนาะอันนี้ข้อแตกต่างนะครับ อันนี้ อันนี้วัฒนเป็นประเภทของ AI นะครับที่ เราจะใช้กันในการขับเคลื่อนในครั้งนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Google นะครับจะเป็น Gemini เนาะ Gemini นะครับแล้วก็GPT นะครับ ChatGPT แล้วก็ Microsoft Copilot นะครับ Claude นะครับ นะ อันนี้ก็ หลักการสำคัญนะครับของการใช้ AI นะครับก็คือคำสั่งนะครับ ท่านจะได้ยินคำว่า prompt เนี่ย บ่อยมากเลยนะครับช่วงนี้นะครับการขอ prompt หน่อยในการสร้างอะไรต่างๆนะครับ prompt ก็คือคำสั่งนะครับคำสั่งที่สั่งให้ AI ทำงานให้เราตามที่เราต้องการนะหรือว่า prompt นะครับก็ถ้าเอาคำว่า prompt เนี่ยไปค้นหา แปลโดยตรงเนี่ยก็แปลว่าคำสั่งนะครับเนาะ ต้องมี prompt เนี่ยจะต้องมีความชัดเจนครอบคลุมนะครับครบถ้วนนะ ก็คือทางเมืองนอกแหละมี อาชีพหนึ่งนะครับคือการเขียน prompt นะเป็นอาชีพได้เลยนะครับ อันนี้ก็ AI นะครับที่เราแบ่งเป็น หลากหลายตรงนี้นะครับก็จะมีไม่ว่าจะเป็นแชทบอทนะครับคอนเทนต์นะครับ เป็นการ คิดบทความอะไรต่างๆนะครับการสร้างภาพการสร้างวิดีโอต่างๆนะครับก็จะมี เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ที่ให้บริการนะครับด้าน AI เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับตามแทบจะไม่ทันเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแชทบอทเนาะที่อันนี้จะเป็นรูป เขาเรียกว่าปลาวาฬนะปลาวาฬเนี่ยจะเป็นของ DeepSeek นะครับ DeepSeek ของจีนนะแล้ว Qwen นี่ก็ของ Alibaba นะครับ Grok เนี่ยของ Elon Musk นะของ Twitter ของ X นะครับของ Elon Musk นะครับตรงนี้นะก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือ prompt นะครับที่ว่าไปนะครับเราจะต้องเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการเขียน prompt นะครับที่พิมพ์ไปแล้วนะครับใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ทางหน่วยปฏิบัติของเราเนี่ยก็จะมีคอร์ส หัวข้อต่างๆในการ ใช้ prompt นะครับในการสร้างงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสร้างใบงานนะครับสร้างแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ สร้างประเด็นท้าทายนะครับในหัวข้อต่อไปแล้วก็จะมีตัวอย่าง prompt ให้นะครับถ้าสามารถคัดลอกสำเนา prompt แล้วก็เปลี่ยนเป็น แนวทางของท่านแล้วก็สามารถสร้าง gen prompt AI ได้เลยนะ prompt นะครับอันนี้คือต้องมีความชัดเจนนะอันนี้ผมก็เอามาจากไหนผมก็สอบถาม AI นั่นแหละครับมันก็ให้คำตอบมาแบบนี้นะครับคือหลักการเขียน prompt ที่ดีก็คือต้องชัดเจนนะบอกให้ตรงว่า ต้องการอะไรนะครับเนาะแล้วก็ให้บริบทเขาด้วยนะครับว่า ต้องระบุนะว่าเราจะทำกับหน่วยงานไหนนะครับตัวกลุ่มตัวอย่างใดนะครับแล้วก็รูปแบบผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็การใช้ตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างให้ AI ได้รับทราบนะครับแล้วก็ระบุข้อจำกัดนะครับใช้ยังไงใช้กี่บรรทัดอะไรต่างๆนะครับอันนี้ตัวอย่าง prompt ที่ดีนะสร้างแบบฝึกโปรตอนนะครับเรื่องลูปสำหรับชั้นม.2 พร้อมเฉลยเป็นโค้ดอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้มันเกิดความชัดเจนนะครับเกิดความชัดเจนนะAI Trend Training นะครับนี่ก็เป็นการ เขาเรียกว่า ให้ความรู้กับ AI ป้อนความรู้เข้าไปเนาะบางทีเรามีเครื่องมือคู่มือต่างๆ ก็ป้อนให้ AI ได้ศึกษาก่อนนะครับเพื่อก่อนที่เราจะ ป้อนคำถามป้อน prompt เข้าไปอีกนะครับ มันจะเกิดความสมบูรณ์เนาะความสมบูรณ์ของข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ แนะนำนะครับการอบรมในครั้งนี้นะครับ แนะนำให้ทุกท่านใช้ Google Chrome นะ Google Chrome นะครับ Google Chrome ก็ล็อกอินโดย บัญชี Gmail นะครับ ง่ายที่สุดนะครับ เราเข้าเว็บอะไรนะมันก็จะให้ล็อกอินโดย Google เนี่ยจะง่ายที่สุดนะ เรามีอีเมลอยู่แล้วนะครับ ทุกคนมีอีเมลอยู่แล้วนะครับ ผ่านวิกฤตโควิดมานี่ทุกคนได้ใช้อีเมลอยู่แล้วนะ แล้วก็แนะนำให้ใช้ Google Chrome นะครับ จะ support หลาย ๆ หลาย ๆ เว็บนะครับเนาะ เอามาแล้วถ้าเราแบ่งเป็นประเภทนะครับประเภทแชทบอทนะแชทบอทก็คือถามตอบถามตอบนะครับ ก็ตัวนี้พวกแชทบอทต่างๆนี่ก็สามารถสร้างรูปภาพอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นGemini เนาะตรงนี้ ฮิตกันมากเลยใช้ในการสร้างภาพสร้างวิดีโอได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ Copilot ของ Microsoft อีกนะครับ ที่หลักๆใช้กันเยอะนะครับ คือ ChatGPT นะ ChatGPT นี่ก็โอเคใช้ได้นะครับClaude นะครับก็DeepSeek นะครับ Qwen แล้วก็นะครับ อันนี้ก็ รวมลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวสไลด์ตรงนี้นะครับ ก็จะแปะไว้ให้นะครับ ท่านก็สามารถคลิกเข้าไปใช้งานตรงนี้เลยสมัครใช้งานแล้วก็ล็อกอินด้วย Gmail นะครับ ที่ได้เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับการเขียน เป็นอะไรวิจัยอะไรต่างๆนี่ก็เหมาะอยู่นะครับ อันนี้ตอบได้ทุกเรื่องทุกราวนะครับChatGPT นะครับ ตัวนี้ก็มี 5.1 ละเรียบร้อยนะครับ ก็ Gemini นี่ก็ฮอตฮิตละตอนนี้นะครับ มี Gemini Pro 3 เรียบร้อยนะครับ สร้างอินโฟกราฟิกได้สวยงามมากเลยนะครับ นะ Deepika นะครับ Deepika นี่ก็โอเคอยู่นะครับ ลองใช้ละสนุกดีนะครับDeepSeek นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นของอะไรนะ ของจีนนะ AI จีนนะครับของสตาร์ทอัพของจีนก็จะได้เลยนะครับ แล้วก็Qwen นี่ ลองใช้เขียนโปรแกรมนี่ก็ดีเหมือนกันนะ ตรงนี้นะครับ นะแล้วก็Grok ของ อีลอนมัสนะของอีลอนมัสนะครับ ก็ สร้าง AI สร้างภาพเคลื่อนไหวได้หมดเลยตรงนี้นะครับ ก็ดีเลยนะครับ ก็จะมีการฝึกปฏิบัตินะครับ ถ้าได้ทำแน่นอนนะครับ ส่วนสายคอนเทนต์นะครับ นะสายคอนเทนต์นะครับ ไม่ว่าจะทำเป็นบทความนิยายอะไรต่างๆนะครับ ลองเข้าไปตามลิงก์นี้ได้นะนะ Jasper นะครับตรงนี้ก็โอเคอยู่นะครับ copy.ai นะครับ อันนี้ก็จะสร้างบทความเนื้อหาอะไรให้เราได้ดีเลยนะครับ อันนี้ก็ รวมเว็บไซต์ไว้ให้นะรวมเว็บไซต์ไว้ให้นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะครับเนาะหรือว่า AI ช่วยในการสร้างรูปภาพนะครับ Midjourney อย่างฮิตเลยนะแล้วก็ Bing นะครับแล้วก็ DALL-E 2นะครับ ตรงนี้นะแล้วก็Raphael นะครับเนาะ Freepik นะครับ Leonardo นะครับ อันนี้รวมลิงก์ไว้แล้วก็ Veo นะครับ แล้วก็ที่ฮอตฮิตกันก็ Gemini นะครับ Copilot ตรงนี้นะครับ ก็สร้างได้เยอะเลยนะครับ รูปภาพนะ เรามีการฝึกปฏิบัตินะครับ ส่วน AI ที่ช่วยในการทำวิดีโอนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็รวมไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะอาจจะมีเครดิตบ้างนะครับ ใช้ฟรีแล้วก็อาจจะมีเครดิตนะครับ ตรงนี้แล้วก็ลองเลือกใช้นะครับ ที่ใช้บ่อยๆนะก็ถือว่าโอเคนะครับนะแนะนำตัวไหนเอ่ย ตัวนี้นี่ตัวนี้ PicVerse นะครับ PicVerse นี้ ได้วันละ3ภาพนะครับ โอเคเลยนะครับ3วิดีโอเนาะ โยนภาพเข้าไปแล้วก็ออกเป็นวิดีโอนะครับ ตรงนี้ก็มีเครดิตให้ทุกวันนะครับ ส่วนเว็บอื่นนี่ก็เอาใช้ได้นี่ Sora นี่ครับ มี Sora 2เรียบร้อยนะตอนนี้นะครับ ตามแทบจะไม่ทันเลยนะครับ AI ตรงนี้นะครับ แล้วก็อะไรฝึกปฏิบัติอีกนะครับ แล้วก็ ส่วนบรรยายเสียงนะครับนะอันนี้ฟรีจริงๆนะ TT Marker ตรงนี้นะครับ แต่มันเรียกเสียงไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นของคนไทยนะเนี่ยไว้บอทน้อยนะครับไว้บอทน้อยนะครับ มีเครดิตแจกทุกเดือนนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับ ก็เข้าไปล็อกอินใช้งานได้เลยนะครับตอนนี้อะไร AI for Thai นะครับ .in.th นะครับ ตรงนี้ก็สร้างบรรยายเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นGoogle Studio AI นะ AI Studio นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ฟรีนะครับ มีเยอะแยะมากมายเว็บไซต์ที่ support ตรงนี้นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่ เราจะได้ทำกันนะครับ ก็คือการสร้างเพลงนะครับ การศึกษานะครับ ผ่านเว็บ Suno นะครับเว็บ Suno นะเว็บ Suno แล้วก็ Riffusion นี่รู้สึกว่าจะติดขัดแล้วตอนนี้นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วครับส่วนมากจะเป็น Suno นะครับ เราก็ให้ AI นะครับในการแต่งเนื้อเพลงให้แล้วก็เอาเนื้อเพลงนะครับ มาสร้างเพลงการศึกษาใน Suno ได้นะครับ ก็มีทั้งแบบใช้ฟรีแล้วก็เสียเงินด้วยนะ แล้วอีกอันหนึ่งนะครับน่าสนใจเลยครับ Notebook LM นะครับ อันนี้ก็เป็นของ Google นะครับ ก็ช่วยในการสรุปวิดีโอนะครับ โยนวิดีโอเข้าไปหนึ่งวิดีโอแล้วก็สรุปออกมาเป็นตัวหนังสือนะหรือว่าไฟล์ PDF นะครับโยนเข้าไปนะครับ ก็เป็นสรุปออกมาสร้างเป็นสไลด์ก็ได้ สร้างเป็นอินโฟกราฟิกก็ได้นะครับล่าสุดตรงนี้ก็สร้างเป็นอินโฟกราฟิกได้อย่างสวยงามเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นพอดแคสต์นะครับ โยนเข้าไปใน Notebook LM ก็ออกมาได้ดีเลยนะครับ ฝึกปฏิบัติและอีกอันหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจเหมือนกันนะ เอ็กคาเฟ่นะตรงนี้นะครับ ในครั้งนี้เราก็อาจจะ บอกวิธีการสร้างแชทบอทในการเป็นผู้ช่วยในการเขาเรียกว่า ช่วยคุณครูนะครับเป็นเอาองค์ความรู้ของเราที่มีเนี่ยป้อนองค์ความรู้ให้กับแชทบอทนะครับแล้วก็ให้แชทบอทตอบแทนเรานะครับในฐานะเราเป็นครูเนี่ยเราป้อนความรู้ให้แชทบอทแล้วแชทบอทจะตอบแทนเราเลยนะครับนักเรียนก็จะถามตอบแชทบอทแชทบอทก็จะตอบข้อมูลที่เราป้อนให้แชทบอทนะครับเป็นองค์ความรู้ นักเรียนสามารถตอบสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะครับนะแล้วก็จะออกแบบใบงานดีๆออกแบบใบงานคำถามที่สะท้อนความคิดของเด็กนะครับให้เด็ก นำข้อคำถามเนี่ยไปถามที่แชทบอทนะครับเดี๋ยวก็ในครั้งนี้ก็จะมีการนำเสนออยู่นะโอเคนะครับอันนี้ก็ เป็นหัวข้อที่จะพาทุกท่านทำเกริ่นก่อนนะครับว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนะครับ นะก็จะมี ทั้ง สน.จินจิลาสน.ณัฐกรนะครับก็จะพาทุกท่านทำเนื้อหาที่กล่าวไปนะครับโดยการประยุกต์ใช้ AI นะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างแผนการจัดการเรียนรู้การสร้างสื่อนะครับสร้างประเด็นท้าทายนะครับ PA เนาะแล้วอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับในแพลตฟอร์มของเรานี้นะครับโอเคนะครับก็ขอให้ทุกท่านเรียนรู้ได้อย่างมีความสุขแล้วก็นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้จริงนะครับ โอเคสวัสดีครับ